ทีมเดิมครับวันนี้มานี่ป้ายอยู่นี่นะ นี่กุ๊กมา โอ้โหดินน้ำแฉะเลยเดี๋ยวเราต้องว่ายตรงนี้มุมนี้ นี่เดี๋ยวว่ายมุมนี้ โอเค นั่งบนโต๊ะเลยดินั่งบนโต๊ะดิ นั่งบนโต๊ะเลย นั่งโอ้โหไปนั่งตรงนั้นเปียกก็ดิเอามี ใช่เดี๋ยวมีผ้าเปล่า ครับป้าย วันนี้ครับ ป้ายนี้ราคา 120,000นะ ในหลุม เดี๋ยวเราจะดู โอ้ยโอเค หลุมโอเคนะ นี่ นี่ครับเสร็จแล้วครับหลุมเดี๋ยวเราจะให้เขาไหว้ก่อนนะครับ ให้พี่เขาจัด โยแล้วเปิดฝานี่ เรียบร้อยนะครับตอนนี้เรา ตั้งป้ายเสร็จเรียบร้อย ตรงสาหลังที่ตะวันตกแล้วตอนนี้เนี่ยมาสเตอร์ที่กำลังเผากระดาษเงินกระดาษทองครับ เรียบร้อย แต่เขาจะเทปูนเหมือนเดิมนะล้อมรอบเสา ล้อมรอบป้ายครับ องศาก็เรียบร้อยข้างบนเนี่ยเขาทำหินไม่มีดีแล้วล่ะ เดี๋ยวรูหน้าเลยนะ รูหน้านี่ยังพี่ต่อยอันรูหน้านี่เจาะ เจาะแล้วโอเค นี่
แผ่นนั้นบังอยู่เดี๋ยวที่หลังเทแล้วต่อมา
เรียบร้อยปูน เราจะ
ร้อนเอาหลักเอ็นมา
วัดรูน้ำออกเลยครับทีเดียวนะครับ ไหนมาแล้วก็เดี๋ยวเพราะเดี๋ยวมันเผื่อโควิดด้วย วัดไว้วัดไกด์ไลน์เขาก่อนเลย นะก่อนที่เขาจะเท นี่ครับ ที่เขาก็ใช้อันนี้นะ เดี๋ยวเราก็เล็งเอ็นเหมือนเดิมนะรูน้ำออกเขาจะได้เทปรับพื้น ให้ได้ ตามที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้ก็ว่ายเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ป้ายอยู่นี่ เดี๋ยวให้เขาเอาเอ็นมา เดี๋ยวให้เขาเอาเอ็นมา
ไป
นี่ครับเดี๋ยวให้วัด
ไป
วางนี้ครับมาอีกมาอีกมาอีก
ประมาณนี้ประมาณนี้
ตรงนี้นะตรงนี้เลย เดี๋ยวเนี่ยวัดคร่าวๆเดี๋ยวมาวัดอีกทีครับ